Riding high when I was king, I played it hard and fast. I walked away, you want me then. Easy come and easy go, and it would. My people let me go, yeah, my people let me know. My people let me know what I
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน P Motorbike เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะนำเสนอเจ้าสกูตเตอร์สาย touring หรือ adventure นะครับนั่นก็คือ Honda X-ADV750 นะครับรถคันนี้เป็น Gen 2 นะครับมีโหมด G เรียบร้อยนะครับรถคันนี้เป็นรถปี 2018 จดปี 19 นะครับเราต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับมาในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไร้แทบไร้ริ้วรอย ผมมองอย่างนี้นะฮะแทบเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับเจ้าของใช้รักษาและทนุถนอมมากนะครับคันนี้เนี่ยผมจะบอกว่าแทบเจ้าของบอกว่าวิ่งแต่ทางดำนะครับไม่เคยลุยทางดินเลยนะครับแล้วเราเดี๋ยวเราเข้ามาซูมดูรายละเอียดกันก่อนอื่นก่อนไปไกลกว่านั้นนะครับผมขออนุญาตเปิดราคาให้ฟังกันนะครับราคาเพียง 279,000 บาทย้ำนะครับ 279,000 บาทหล่อได้เลยไม่ต้องรอรถนะครับบางคนบอก ถ้าไปซื้อรถป้ายแดงตอนนี้ต้องรอรถนะครับแล้วก็ราคาแพงกว่าเกินเท่าตัวนะครับผมขายให้แบบคุ้มๆถูกๆเลยมาพามาซูมดูรายละเอียดกันครับ มาครับเข้ามาซูมดูของแต่งชิ้นแรกนะครับของแต่งชิ้นแรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นชิวหน้าแต่งแต่ก็สามารถปรับระดับได้นะครับตัวปรับระดับเนี่ยครับก็ปรับแล้วหมุนลงอย่างนี้ง่ายๆนะฮะ หมุนลงเสร็จไล่ระดับที่เราชอบนะครับกดล็อกปุ๊บอันนี้ดูแบบซิ่งๆหน่อยไม่ดูซิ่งๆดูเป็นสกูตเตอร์แบบสายซิ่งหน่อยนะครับ มีการ์ดแฮนด์มาให้แล้วทั้งซ้ายและขวานะครับเดี๋ยวด้านขวาเราค่อยไปซูมดูรายละเอียดกันอีกทีนึงลงมาที่ยางนะฮะยางยังอยู่เส้นเต็มๆนะฮะเส้นลึกๆนะครับยางยังพร้อมใช้พร้อมลุยกันเลยทีเดียวนะครับจานเบรกแน่นเต็มนะครับวิ่งมาไม่เยอะนะฮะวิ่งมาไม่เยอะเลยสำหรับสายรถ touring ไม่เยอะเลยผมพูดเลยว่า 20,000 หน่อยๆสำหรับผมนะครับไม่เยอะเลยแล้วก็มาดูในส่วนของ ด้านข้างนะฮะมีการ์ดหม้อน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับ มีสปอตไลท์มาให้2ข้างนะครับมี crash bar มานะครับ crash bar ก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับนี่มันรถ touring จริงหรือเปล่าแทบจะ เจ้าของได้ขี่กันบ้างไหมเนี่ยครับดูชุดสีครับชุดสีเดิมโรงงานทุกชิ้นแทบไร้ริ้วรอยนะครับเงาเป็นประกายสะท้อนแทบจะเป็นกระจกอยู่แล้วนะฮะ มาในส่วนของท่อนะครับท่อไอเสียนี่เป็นท่อเดิมนะครับแต่ผ่านะครับถ้าเป็นสกูตเตอร์สายซิ่งหรือพวก X-Max Forza เรียกผ่าหมก นะครับเสียงนุ่มๆทุ้มๆนะครับแต่เพิ่มอัตราการเร่งให้ขับขี่สนุก smooth ยิ่งขึ้นนะครับมาในส่วนของยางนะฮะยางหลังดอกลึกมากนะครับ ดอกลึกพร้อมใช้นะครับผ้าเบรกเต็มจานเบรกเต็มนะครับ ที่ร้านเราไม่ต้องห่วงนะครับ ซื้อรถกับร้านเราวันนี้นะครับ เราพร้อมแถมโปรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเครื่องเป็น fully synthetic นะครับหรือสังเคราะห์ 100%นะครับมาในส่วนของท้ายนะครับ มีกล่องหลังมาให้เป็นกล่อง Givi พร้อม rack นะฮะสามารถปลดออกได้ถ้าไม่ได้ใช้นะครับ หรือติดอยู่ก็ไม่เป็นที่เกะกะหรือการใช้งานใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะว่าสามารถนะครับใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบหนึ่งใบเต็มๆหรือใส่สัมภาระได้อย่างสบายๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของช่วงชุดการขับขี่นะฮะชุดการขับขี่ก็จะมีในส่วนของบางคนเรียกบาร์ GPS นะฮะหรือบาร์แฮนด์นะครับของ motowof นะครับสามารถไม่ว่าใครจะใส่ของ accessory ที่เกี่ยวกับการ touring เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเลย ตัวล็อกตัวนี้นะครับเป็นของ motowof ไว้จับมือถือนะครับ แน่นหนาปลอดภัยครับ สวิตช์สปอตไลท์อยู่ครบนะครับ อย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็น Gen 2 นะครับ มีโหมด G มี traction control มาให้แล้วนะครับ ไปครับรีวิวตามสไตล์ร้าน P Motorbike นะครับ คลิปเดียวตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าเราการันตีให้นะครับ ว่าถ้ารถถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ในกรณีท่านใช้บริการจัดส่งทั่วประเทศถึงหน้าบ้านท่านเนี่ยแล้วรถไปถึงหน้าบ้านแล้วไม่ตรงตามปกนะครับ เรายินดีคืนเงินหรือ refund คืนสินค้าให้ทันทีนะครับ รถเรานะครับไม่มีอุบัติเหตุหนัก 100%ไม่ใช่รถลานประมูลนะครับ ซื้อตรงจากเจ้าของ 100%นะครับ รถนะครับโช้คด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ไม่มีหยดเยิ้มไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีการรั่วของซีลโช้คนะครับ 100%ชุดสีนะครับ ซูมดูรายละเอียดให้ชัดเจนเลยนะครับ สีเดิมโรงงานแทบไร้ริ้วรอยรอยขนแมวยังหายากเลยครับคันนี้สปอตไลท์ติดครบทั้ง 2 ดวงนะครับ ตัวกาดหม้อน้ำผมข้ามไปเมื่อกี้ตอนต้นคลิปนะครับ กาดหม้อน้ำเป็นของ SRC นะฮะ crash bar งานแน่นหนาสวยนะครับ สวยเลยริ้วรอยก็แทบไม่มีนะครับ พักเท้าคนซ้อนนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ รุ่นนี้เวลาคนซ้อนถ้าแบบว่า เป็นผู้หญิงอ่ะมันจะโดนตรงนี้ครับ ดูสิสมบูรณ์นะครับ แทบจะ perfect 100%เลยเนี่ยครับรอยแทบไม่มีเลยฮะเห็นไหมรอยถลอกรอยถูไถแทบไม่มีเลยครับ นะครับ ในส่วนของโซ่สเตอร์เต็มนะฮะเต็มเต็มเลยครับ โซ่เป็นโซ่พาทิตสเตอร์พาทิตนะครับยาง Battlax T22นะครับ สวยๆล่องลึกๆ พร้อมใช้พร้อมเดินทางออกทริปนะครับ โปรโมชั่นเช่นเคยครับ จองวันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เพิ่มเติมครับ ในส่วนของ Givi นะครับของ Givi คนซ้อนเนี่ยเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ ในส่วนของ Givi คนซ้อนนะครับ ผมนั่งให้ดูแป๊บนึง ผมบอกเลย นั่งสบายมากเพราะเวลาแบบว่าเราพิงไปอย่างเงี้ยครับ เวลาขับเนี่ยเราพิงได้สบายเพราะมีเบาะพิงให้ด้วย นะครับ ผมบอกเลยว่าใครขี่ออกทริปกับแฟนเนี่ยคุณผู้หญิงชอบถูกใจแน่นอน นะครับเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ ระบบ keyless ใช้ได้ครบสมบูรณ์นะครับ ปุ่มกดฟังก์ชันใช้ได้นะครับดูเลขไมล์ก่อนครับ เลขไมล์คันนี้เพียง 23,583 กิโลเมตรนะครับ ยืนยันไมล์แท้ 100%นะครับกุญแจ book service ครบนะครับ ซื้อรถป้ายแดงได้ยังไงคันนี้ได้อย่างนั้นนะครับ ซองกระเป๋าหนังเก็บ book service ก็มีอยู่ให้ครบนะครับ กุญแจ keyless พร้อมกุญแจสำรองนะครับ มีให้ครบนะครับมาดูในส่วนของฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันปุ่มการใช้งานนะฮะในส่วนของ seat นะครับ กดง่ายนะครับ เด้งติดนะครับ เบาะลึกนะครับ สมบูรณ์นะครับ ฟังก์ชันของฝาถังน้ำมันนะฮะกดทีเดียวเด้งปิดนะครับ ฝาถังน้ำมันสวยนะครับ เปิดได้สบายนะครับ รถสมบูรณ์นะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องนะครับ ผมจับท่อให้ดู เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะจับท่อให้ดูนะครับ ในส่วนของท่อไอเสียเนี่ยครับ ไม่มีการอุ่นเครื่อง ไม่มีการ warm เครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถ นะครับ สตาร์ทให้ฟังกันสดๆร้อนๆนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เดินเบานิ่งๆ เครื่องเงียบๆนะครับ เงียบๆเลยใสๆท่อนุ่มๆทุ้มๆนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อสักนิดนึงนะ ไม่หนวกหูแน่นอนครับ ขับใช้งานสบายเดินทางสบายนะครับ ขี่ได้ใช้ทุกวันนะครับ ตัวนี้ครับก็จะอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ DCT นะครับ เวลาจะเข้าเกียร์การขับขี่ต้องกดโหมดก่อนทีนึงนะครับ เป็นเกียร์ D นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในส่วนของโหมดสปอร์ตแล้วก็โหมด manual ใช้งานได้ปกติ 100% นะครับ เวลาการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็ดูตรงนี้ผมอยู่ในโหมดเกียร์ D นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นระบบ manual นะฮะ ตัว D จะหายไปนะครับ เวลาเราเพิ่มและลดเกียร์นะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับเป็นฟังก์ชันบวกและลดนะครับ ใช้เป็นระบบ Tiptronic นะฮะ ผมผ่านรูหน้าแบบไม่เบรกเลยนะครับ ตัวตรงปล่อยมือได้นะครับ เดี๋ยวเรา test โหมดสปอร์ตให้ดูกันหน่อย ตากล้องบอกเบิ้ลไปเลยใช่ไหมครับ ไม่ตกแน่นอน นี่มันสกูตเตอร์ automatic จริงหรือเปล่า ดึงใจหายเลยฮะ ตอนกลับนะครับ ผมจะใช้เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ โอ้ ดึงหน้าหงายเลยครับ ปล่อยมือได้นะครับ ระบบเบรก ABS อ๋อ